การจัดงานครั้งนี้นะคะเป็นการที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราเล็งเห็นถึงศักยภาพของการที่จะใช้ กระบี่นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของเชิงการแต่งงานแล้วก็ฮันนีมูนนะคะก็เป็นการที่เราพาเอาผู้ประกอบการจากทั่วโลก 14 ประเทศนะคะที่เป็นผู้ประกอบการทางด้าน บริษัทนำเที่ยวด้านฮันนีมูนรวมทั้งตัว Wedding Planner นะคะจำนวนถึง 72 คนให้มาเจรจาธุรกิจ แล้วก็รวมทั้งได้มาทัศนศึกษาดู แหล่งท่องเที่ยวของเราโดยตรงนะคะมาเจอกับผู้ประกอบการทั้งกระบี่ภูเก็ตสมุย ทางนี้นะคะอีก 52 รายค่ะ ก็คาดหวังว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มศักยภาพนะคะในการที่จะนำเอาตลาดฮันนีมูนแล้วก็แต่งงานมายังกระบี่ของเรามากขึ้นนะคะเพราะเรามีหาดทรายสวยงามมีความงามตามธรรมชาติมากมายรวมทั้งโรงแรมต่างๆที่มีความพร้อมในการที่จะรองรับกับกลุ่มนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงอย่างคู่แต่งงานคู่หนึ่งมาเนี่ยจะใช้จ่ายมากกว่านักท่องเที่ยวธรรมดาเนี่ยนะคะถึง 5-6 เท่าเลยค่ะนอกเหนือจากเรื่องของความสวยงามทางธรรมชาติแล้วนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความมีอัธยาศัยไมตรีของคนไทยเรานะคะเรื่องของความยิ้มแย้มแจ่มใสเรื่องของการบริการของเราเนี่ยนะคะที่เป็นมีความเป็นเยี่ยมยอดเลยนะคะรวมทั้งเหนืออื่นใดเนี่ยคิดว่าจะเป็นเรื่องของอาหารไทยของเราเนี่ยค่ะที่มีความอร่อยแล้วก็เรายังไม่ใช่แค่ด้านอาหารไทยอย่างเดียวเรายังสามารถทำลักษณะอาหารที่เป็น international food เนี่ยนะคะสามารถได้แล้วก็ทำให้ แขกประทับใจได้ค่ะ คิดว่ามีการเติบโตค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าเรามีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นที่พัก โรงแรมที่เป็นลักษณะพูลวิลล่าต่างๆเนี่ยมากมายนะคะ ก็สามารถที่จะตอบสนองพวกคู่แต่งงานแล้วก็เรื่องฮันนีมูนได้มากด้วยค่ะ ในปีนี้ของเราเนี่ยนะคะตลาดก็แน่นอนนะคะเอเชียแปซิฟิกน่าจะเป็นตลาดหลัก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังทำตลาดระยะไกลนะคะไม่ว่าจะทางยุโรป จากอเมริกา แคนาดา ลาตินอเมริกา จะเห็นว่าในการจัดงานครั้งนี้นะคะ เราได้นำเอาผู้ประกอบการฮันนีมูนหรือว่าเป็นผู้ประกอบการที่จัดงานแต่งงาน จากแคนาดา จากอเมริกา รวมทั้งจากลาตินอเมริกา หรือจากยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเราก็นำมาด้วยในงานนี้ค่ะ
Such a big stage for us to announce the positioning of Thailand as a romance destination through Thainess. I'm confident that Phuket, Phang Nga, Trang, and Krabi are able to fulfill such a definition. Our Thai hospitality and wealth of tourism product have never ceased to impress our guests who have the way made Thailand their second home. We realize that all of you here are the influential partner in bringing this quality tourists to our area.
Donc oui, les deux salons à Bangkok et Krabi étaient très utiles justement en tant qu'agence de voyage française.
Pour justement soit rencontrer des gens enfin des hôteliers que l'on connaît déjà, donc pour renforcer les liens avec les hôteliers, ou alors justement rencontrer de nouveaux établissements pour diversifier notre offre en France. Et voilà, c'était vraiment un bon moyen justement de voir en fait ce qui est possible de faire pour les voyages de noces, pour les mariages sur place, et savoir s'il était possible de diversifier, justement d'avoir plus d'endroits que l'on ne connaissait pas, ou d'intensifier justement notre offre en Thaïlande pour proposer plus de voyages de noces.
นะครับซึ่งการเดินทางของคุณเบตติน่ามาครั้งนี้นะครับผมก็ทำให้ได้มีโอกาสได้พบปะกับทางธุรกิจท่องเที่ยว ในประเทศไทย เพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยได้มีโอกาสพบปะธุรกิจท่องเที่ยวไทยทั้งที่กรุงเทพและก็ที่กระบี่นะครับซึ่งทำให้รู้จัก Product ทางด้านการท่องเที่ยวมากขึ้น หรือได้รู้จักหรือได้สัมผัสกับผู้บริหารขององค์กรที่เขาเคยทำงานร่วมกันมาด้วยนะครับมันก็จะทำให้สามารถที่จะนำไปพัฒนา Product ทางด้านการท่องเที่ยวในบริษัทของเขาเพื่อนำเสนอขายประเทศไทยได้ดีขึ้นและก็มากขึ้นครับผม
Et justement, oui, la province de Krabi, c'est très diversifié. Donc, il y a le côté vraiment balnéaire qui est très connu et c'est aussi bien d'avoir justement plutôt le côté nature avec les mangroves qu'on a pu visiter il y a 2 jours, la communauté de Koh Klang. Et je pense que c'est justement des endroits qui vont être assez agréables à proposer aux voyageurs français qui, eux, cherchent des choses plus authentiques, un petit peu loin du tourisme de masse.
ครับซึ่งการที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสกระบี่2วันก็คือทางคุณเบตติน่าเดินทางมาถึงเมื่อวานนี้นะครับก็มองเห็นว่ากระบี่แน่นอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพทางด้านการทะเลมีชายหาดที่สวยงามแต่การที่ได้มีโอกาสไป เยี่ยมเกาะกลางนะครับหรือได้เยี่ยม ชายป่าทะเลป่าชายทะเล โกงกลางป่าชายเลนนะครับก็ทำให้มีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้จะมีส่วนในการไปเสริม มุมมองทิศทางในการที่จะนำเสนอขายกระบี่ในตลาดฝรั่งเศสได้ครับผม
ครับสวัสดีครับสำหรับงาน Amazing Romance Trade Meet จัดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้นะครับ ก็เรามีผู้ประกอบการซึ่งเราเรียกว่าผู้ซื้อนะครับจากสำนักงานต่างประเทศเราถึง 14 ประเทศที่เดินทางเข้ามาในครั้งนี้นะครับ แล้วเราก็ได้มีกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นโรงแรมที่ สามารถที่จะดำเนินการเรื่องของการแต่งงาน แล้วก็การฮันนีมูนในจังหวัดกระบี่จังหวัดตรัง จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตเดินทางเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เพื่อเจรจา ธุรกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของ Wedding and Honeymoon ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นส่วนกลางเนี่ยก็ได้เห็นศักยภาพของจังหวัดกระบี่ว่าเราจะเป็น เรื่องของสถานที่ในการจัด Wedding และก็ Honeymoon นี้ได้นะครับจึงเลือกจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นที่จัดงาน Amazing Romance Thailand at กระบี่ในครั้งนี้นะครับ ครับก่อนอื่นที่จะเรียนให้ทราบว่าศักยภาพของจังหวัดกระบี่เนี่ยเรามีทัศนียภาพทางธรรมชาติที่สวยงาม เรามีสถานที่เช่นโรงแรมระดับหรูโรงแรมและชุมชนต่างๆนะครับ เป็นที่เหมาะสำหรับเรื่องการจัดการแต่งงาน และก็สำหรับคู่ฮันนีมูนนี้นะครับนั้นเรามองในตลาดของฮันนีมูนเนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างตลาดเฉพาะ และมีแนวโน้มการเติบโต สูงขึ้นนะครับ จำนวนเงินที่คู่ฮันนีมูนที่เข้ามาเดินทางจับจ่ายใช้สอยเวลาเขาจัดมาจัดแต่งงาน หรือมาจัด กิจกรรมต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ใช้เงินค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะแล้วก็เงินเนี่ยสามารถกระจายรายได้ไปสู่1โรงแรมชัดเจนแน่นอนนะครับ อันที่2นี่ช่างภาพนะสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำข่าวอาชีพต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารใกล้เคียงนะครับ เรื่องของสตูดิโอต่างๆ ร้านดอกไม้นะฮะเรื่องของยานพาหนะต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงทั้งสิ้นเลยนะครับ และแนวโน้มการเติบโตของตลาด wedding และฮันนีมูนเนี่ยค่อนข้างมีการเติบโตในอัตราที่ค่อนข้างสูง และเป็นที่น่ายินดีว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็น1 ใน 10 ของประเทศที่มีศักยภาพในเรื่องของตลาดแต่งงานและฮันนีมูนนี้นะครับ และหันมาสู่จังหวัดกระบี่เนี่ยสาเหตุที่ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยได้เลือกจังหวัดกระบี่เนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวกระบี่เนี่ยควรจะภูมิใจแล้วก็มีการเตรียมตัวกันนะครับว่าเราเองเนี่ยนอกจากเรามีสถานที่สวยงามแล้ว การเป็นเจ้าบ้านที่ดี การเตรียมความพร้อมที่ดีเนี่ยที่จะรองรับการเป็นตลาดฮันนีมูนซึ่งจะเดินทางเข้ามาในจังหวัดกระบี่ของเราเนี่ยนั้นเรามั่นใจว่าเราพร้อมที่จะต้อนรับคู่บ่าวสาวที่ต้อนรับของคู่ฮันนีมูนนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการแต่งงานของคู่สมรส แต่งงานมาหลายปีแล้ว แต่อาจจะฉลองการครบรอบของการแต่งงานที่จังหวัดกระบี่นี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นฝากถึงท่านคู่แต่งงานครับ ที่ท่านจะแต่งงานจังหวัดกระบี่มีความพร้อมสำหรับคู่ที่จะมาฉลองการแต่งงานจังหวัดกระบี่ก็มีความพร้อม และก็ฝากไปถึงท่านผู้ประกอบการท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ทุกกลุ่ม ทุกอาชีพในจังหวัดกระบี่ว่าตลาด Amazing Romance ที่กระบี่เป็นตลาดที่น่าสนใจ แล้วก็มีศักยภาพสูง พร้อมแล้วที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ